แทกุกไลน์ส่องคอมเมนต์ชาวเน็ตเกาหลี EP ล่าสุด Bam House เชิญเตนล์ NCT เขินม้วนตัว โดนหยอดคำหวาน เปิดความลับแบมแบม อยากอยู่กับ SM แต่ไม่ไปต่อเพราะแบบนี้ หลังจากที่แบมแบมได้เผยสปอยในรายการ Bam House ว่าเขาได้ชวนเตนล์ชิตพลหรือเตนล์ NCT มาร่วมถ่ายรายการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ทำเอาแฟนคลับของเตนล์ต่างก็ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้เห็นเตนล์ไปออกรายการร่วมกับแบมแบม นอกจากจะน่าตื่นเต้นแล้ว ก็ทำเอาหลายคนต่างจับตามองไม่ใช่น้อย เพราะนี่คือการพบปะกันของทั้งสองแทกุกไลน์ด้วยกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ในตอนที่คี SHINee มาเป็นแขกรับเชิญแบมแบมก็เคยสปอยว่าจะชวนเตนล์มาถ่ายรายการ พร้อมตอบคำถามของคีว่าเวลาแบมแบมคุยกับเตนล์คุยเป็นภาษาไทยกันไหมแบมแบมตอบว่าไม่เพราะภาษาไทยพี่เขาอ่อนกว่าผมอีก เพราะแค่ดูทีเซอร์ที่ปล่อยออกมาแล้วก็ชวนแฟนๆยิ้มตามไปไม่หยุด แถมยังปลื้มปิ่มมากขึ้นไปอีก เมื่อสองหนุ่มมาเจอกันอีกด้วย และนอกจากนี้ในอีกคลิปหนึ่งยังได้เห็นจานอาหารจานเด็ดของคนไทยด้วยเช่นกัน อย่างเมนูส้มตำแถมแบมแบมยังได้เปิดเผยด้วยว่าเขานั้นอยากอยู่กับค่าย SM หลังจากการเปิดเผย EP สปอยจนล่าสุดแบมจีบ EP 7 ที่มีเตนล์เป็นแขกรับเชิญ ก็ได้ถูกปล่อยออกมาให้แฟนได้รับชม เรียกได้ว่าเชิญมาในครั้งนี้ มีการพูดคุยเจาะถึงแต่ละประเด็นทั้งเรื่องของรายชื่อ 3 พี่ชายคนโปรดของเตนล์ใน SM พอโดนตั้งคำถามบอกเลยว่าทำเอาหนุ่มเตนล์ไปไม่ถูก ในการตัดสินใจเลือกพี่ชายคนโปรด 3 อันดับแรก บอกได้เพียงแต่เป็นพี่ๆของวง SHINee โดยเลือกคนที่ 3 คือยุนโฮ ต่อด้วยคนที่ 2 คือคี และคนที่ 1 คือแทมิน และอีกประเด็นที่น่าสนใจไม่น้อย นั่นก็คือเป็นช่วงของการเข้าวงการใหม่ๆ ที่แบมแบมได้ถามเตนล์ว่าโดนแมวมองทาบทามหรือว่ามาออดิชั่น ซึ่งเตนล์ก็ได้ตอบกลับไปว่ามาออดิชั่น ในตอนนั้นเขายังไม่เก่งทั้งเรื่องร้องและเรื่องเต้น พอได้มาอยู่กับ SM ก็เลยเข้ารับการฝึกฝนและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงแบมแบมก็ได้มีการเปิดเผยว่าความจริงแล้วเขาอยากอยู่กับค่าย SM นะ แต่ว่าตอนนั้นหน้าตาไม่ผ่าน เลยไม่คิดจะลองตั้งแต่แรก รวมถึงบางช่วงบางตอนที่แฟนๆรายการชอบกันมาก ก็คือช่วงโน้ตเสี่ยวของแบมแบมที่จะเป็นคำพูดชื่นชม และให้กำลังใจแขกรับเชิญที่มา โดยแบมแบมกล่าวว่าเตนล์เป็นคนที่โลภจริงๆ ทั้งงดงามหรูหรา เพ้อฝัน น่ารัก และความหล่อที่มีพลังทำลายล้างสูง เพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง วิถีชีวิต และวัฒนธรรมของผมคือเตนล์ เพราะตัวตนของเตนล์คืองานศิลปะ ความเซ็กซี่เต็ม10ไม่หัก การเต้นก็เต็ม10ไม่หัก เจ้าเหมียวอัจฉริยะเต็มที่กับงานของตัวเองแบบเต็ม10ไม่หัก ได้ยินว่าเพิ่งผ่าตัดมาเมื่อไม่นานมานี้หรอครับ นางฟ้าเตนล์กับการผ่าตัดเอาปีกออก ซึ่งระหว่างที่เตนล์ฟังแบมแบมอ่านโน้ต เจ้าตัวก็ออกอาการสุดๆ ทำตัวไม่ถูกกับคำชม ไม่รู้ว่าจะแสดงออกอย่างไร ทำได้แต่ยิ้มและจิบเครื่องดื่มแก้เขิน แถมพออ่านจนจบท่าทางของเตนล์ก็เขินไม่น้อย ก่อนจะปิดท้ายคลิปหนุ่มเตนล์ก็เอาใจแฟนๆ ด้วยการฉีดยาตอนท้ายว่า ถ้ามีโซโล่ขอมาอีกนะ รวมถึงคอมเมนต์มากมายหลังจากที่ได้ดูรายการแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางแฟนอินเตอร์และทางแฟนไทย ที่เข้ามาชื่นชมความน่ารักของทั้งคู่ โดยทางฝั่งแฟนอินเตอร์ได้บอกว่าขอบคุณที่ชวนเตนล์มาดูตั้งแต่ต้นจนจบ บทสนทนาส สบายๆ บรรยากาศสบายๆ ก็สนุกมาก ดูจบอยากจิบเบียร์จริงๆ เตนล์น่ารักมาก ขอบคุณแบมแบม จริงๆ เตนล์เก่งทุกอย่างเลย เก่งทั้งเต้นทั้งร้อง และบุคลิก ก่อนอื่นขอขอบคุณทีมงาน ขอบคุณมากสำหรับการออกอากาศเรื่องของเตนล์ มันสนุกมากจริงๆ พนักงานน่ารักมาก และเตนล์ก็ใส่ใจในรายละเอียดเป็นอย่างมาก ดีใจมากที่เห็นมัน ส่วนทางคอมเมนต์ของฝั่งไทยก็มีคนบอกว่า น่ารักสุดๆ เราตั้งหน้าตั้งตารอเตนล์มาออกแบมจิบนานมาก เพราะเราเป็นเมนทั้งคู่ เรารักแบมจิบมากๆ ชอบที่เขาคุยกันสนิทใจ น่ารักมากๆ ขอบคุณแบมแบมและทีมงานมากๆ ที่เชิญเตนล์มาคนเดียวได้แล้ว ก็ข้อมูลพี่เตนล์แน่นสุดๆ ดีใจจังที่แบมจิบ EP นี้มีแต่แฟนคลับที่น่ารักของทั้งสองฝ่าย ชื่นชมซึ่งกันและกัน ขอบคุณแฟนคลับพี่เตนล์ที่อยากให้พี่เตนล์มาออกรายการนี้ น้องแบมบอกไว้ว่า รายการแบมจิบไม่มีสคริปต์ น้องแบมอยากให้แขกรับเชิญที่มารู้สึกสบายเป็นกันเอง ไม่ต้องมาตอบคำถามตามบท เพราะจะทำให้มีความสุขผ่อนคลาย พูดและทำในสิ่งที่อยากทำ แน่นอนว่าคลิปดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไป ก็มีคนเข้ามาดูมากกว่า 600,000 กว่าครั้งเลยทีเดียว